ชายค่ะ
สุขภาพดีต้องมาก่อน วันนี้หญิงเล็กจะมาแนะนำเพื่อนๆอะไรบ้าง
สำหรับคนที่เป็นหูดเป็นไฝ
ติ่งเนื้อตาปลาขี้แมงวัน
ค่ะ
นะฮะทำอย่างไร
ง่ายๆมากเลยนะคะ
ง่ายๆมากสูตรโบราณนะฮะภูมิปัญญาชาวบ้านเลย
ค่ะใช้ 2อย่างนะคะคือปูนแดงปูนที่เรากินหมากเนี่ยนะคะแล้วก็
สบู่
สบู่ยี่ห้อใดก็ได้นะคะค่ะแล้วก็พี่เล็กบอกไปค่ะ
คือเราไม่ต้องไปเสียเงินเลเซอร์ไม่ต้องไปวุ่นวาย นะฮะยุคเศรษฐกิจนี้เราประหยัดได้ต้องประหยัดนี่เลยฮะสูตรภูมิปัญญาชาวบ้านใช้กันแล้วเห็นผล
ค่ะ ค่ะ
ก็คือใช้สบู่ส่วนหนึ่ง ปูนแดงที่เรากินมาอย่างเงี้ยนะฮะส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เคล้าให้เท่ากัน
เรานำมาคือผสมกันนะคะ
ครับ
ผสมกันให้เนื้อเข้ากันอันนี้พี่เล็กทำให้ดูเฉยๆนะคะ แล้วก็มา
เคล้าเข้ากันให้ดีเลย
ผสมนะคะ
ผสมเข้ากันแล้วก็เก็บไว้ถ้าเหลือไว้แช่ตู้เย็นได้แล้วก็มาทาวันหนึ่ง3
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครั้ง4 ครั้งแล้วแต่มีเวลาบ่อยๆยิ่งดี
ค่ะ
นะฮะติดต่อกันสัก2 อาทิตย์ ก็จะหลุดก็จะ หายออกหายหลุดไปนะหลุดรอบไปแต่ถ้าคนที่เป็นตาปลาเป็นหูดเนี่ยอาจจะต้องขูดหน่อยนะขูดผิวมันให้เพื่อยามันถึง
ค่ะ ขูด ให้แบบว่าขูดแบบ เลือดออกซิบๆนิดนึงนะคะ
คนเจ็บนิดนึงแต่ก็จะหายไวขึ้น
ทนนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มไปตรงที่เราเป็น
จิ้ม สมมุติยกตัวอย่าง
นะคะหูด
ไฝหูดขี้แมงวันติ่งเนื้อ
ค่ะ
ทาย้ำบ่อยๆย้ำบ่อยๆย้ำบ่อยจนกว่าเขาจะหายเลยนะ2 อาทิตย์ประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาไปทำกันดูนะครับ